ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุศลศิริธนุการค่ะ จากครุศิลป์จุฬาชั้นปีที่สองค่ะ สำหรับงานนี้นะคะ มีชื่อว่า Grow Up ของทุนครุศิลป์ศิลปะไทย แล้วก็ระดับนานาชาติค่ะ โดยทั้งหมดจะมีงานทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับครอบครัวและตนเอง สอง ประเพณีวัฒนธรรม สาม ความเชื่อ สี่ สังคม ห้า สุดท้ายก็คือสิ่งแวดล้อมทางบวกทางลบค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ ที่จะพาไปชมก็คือห้องเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็ตนเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานผลงานของชิ้นแรกของนิสิตชั้นปีที่สองนะคะ ทำจากสีอะคริลิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัชชาหมูแก้วนะคะ เป็นเจ้าของผลงานค่ะ ภาพในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นผลงานที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ แนวคิดของผลงานนะคะ ก็อยากจะสื่อให้เห็นถึงว่าไม่ว่าจะมนุษย์หรือว่าจะสัตว์ประเภทไหนๆ แม้แต่สัตว์หิมพานต์ก็ยังต้องใช้อากาศในการหายใจร่วมกันค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานชิ้นที่สองนะคะ ที่เป็นเซตเดียวกันเกี่ยวกับจินตนาการของธรรมชาติค่ะ
ก็ผลงานชิ้นที่สองนะคะ จะมีแนวคิดมาจากจินตนาการของตัวหนูเองค่ะ ที่อยากเห็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างไดโนเสาร์และสัตว์หิมพานต์นะคะ ออกมาใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ในปัจจุบันค่ะ
เราจะไปต่อกันที่งานประเภทครอบครัวแล้วก็ตนเองของชิ้นที่สองนะคะ ที่แสดงแล้วก็สื่อถึงเรื่องวิถีชีวิต แล้วก็ความสุขเล็กๆของวิถีบ้านๆค่ะ จะใช้เทคนิคเป็นสีอะคริลิกนะคะ อันนี้จะเป็นงานชุดที่หนึ่งค่ะ สำหรับงานชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นแนวคิดชิ้นเดียวกันนะคะ จะเป็นงานประเภทชุดที่สอง สื่อถึงเรื่องความสุขภายใต้หลังคาบ้านบ้านเดียวกันค่ะ ค่ะ สำหรับห้องถัดไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นความแตกต่างระหว่างของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กชั้นปีที่สามและปีที่สองที่มาจากแตกต่างพื้นที่กันค่ะ ก็จะสะท้อนความเป็นตัวเองออกมาผ่านรูปภาพค่ะ โดยใช้เทคนิคที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเพนติ้งโดยใช้สีอะคริลิกค่ะ สองก็คือมีการใช้สื่อผสม ไม่ว่าจะเป็นการปักทอ หรือว่าการเพ้นผสมด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นงานชิ้นที่แรกนะคะ ของชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายธนาดลมองฤทธิ์นิสิตชั้นปีที่สองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ชิ้นนี้นะครับจะชื่อว่าตาโขนสไตล์ครับ เป็นแนวคิดที่ว่าอยากถ่ายทอดเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานครับ ผ่านประเพณีผีตาโขนที่มีความสนุกสนาน มีสีสันที่ฉูดฉาด และมีการแต่งกายและลวดลายบนหน้ากากที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ทำประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
งานชิ้นถัดไปนะคะจะเป็นของงานชิ้นของพี่ปีสามค่ะ อันนี้ส่วนตัวนะคะพี่เขาเป็นคนจังหวัดเลยค่ะ โดยที่เขาก็ต้องการแสดงถึงผีตาโขนแล้วก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของพี่เขาค่ะ โดยเทคนิคที่ใช้นะคะจะเป็นการคลี่คลายรูปทรง การใช้สัญญาแล้วก็นัยยะประกอบออกมากลายเป็นรูปภาพดังกล่าวค่ะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสุข แล้วก็วิถีชีวิตของภาคอีสานค่ะ ภาพถัดมานะคะก็จะมีลักษณะใหญ่ขึ้นมาหน่อย หนูเห็นอันนี้ก็พี่เขาใช้เวลาทำนานมากมากๆเลยค่ะ ก็จะใช้เทคนิคสีอะคริลิกค่ะ โดยมีการประกอบโดยการใช้รูปทรงทั้งศิลปะไทย แล้วก็การคลี่คลายรูปทรงโดยมีการใช้วัฒนธรรมของผีตาโขนมาประกอบกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของพี่เขานะคะ สำหรับชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ต่อมามาที่คนเหนือบ้าง พี่เขาอยู่ชั้นปีที่สาม พี่เขามีความคลั่งไคล้แล้วก็หลงรักในวัฒนธรรมของล้านนาค่ะ โดยจะมีการใช้การเพ้นท์ลงบนแผ่นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะมีการใช้การสัญญาการคลี่คลายรูปทรง แล้วก็การใช้สี ส่วนบริเวณสามเหลี่ยมต่างๆที่มาประกอบกันเนี่ยมันหมายถึง ผ้าของชนเผ่าต่างๆ เผ่าพื้นเมืองต่างๆ มาประกอบกันกลายเป็นพื้นแผ่นเดียวของวัฒนธรรมของมนุษย์เราค่ะ ต่อไปจะเป็นงานชิ้นที่สองนะคะของงานพี่เขาสำหรับงานชิ้นนี้นะคะจะมีความเป็นสื่อผสมมากขึ้นค่ะ โดยมีการประกอบเรื่องของการเพ้นท์แล้วก็การปักแล้วก็ทอ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างมาประกอบกันให้เป็นงานศิลปะ ซึ่งงานศิลปะไม่จำเป็นต้องเป็นการวาดบนแผ่นพื้นสองมิติเท่านั้น เราสามารถสร้างขึ้นมาในให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับล้านนาเหมือนกันค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นงานของชั้นปีที่สี่ค่ะ จะเป็น แสดงถึงเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมบุญผะเหวดค่ะ อันนี้ก็จะมีการใช้ลักษณะการปัดทีแปรงที่เป็นแบบปัดปาดค่ะ ให้เน้น feeling แล้วก็มี texture โดยการแทรกสี มีการใช้โทนร้อนแล้วก็โทนเย็นมาประกอบกันค่ะ ให้เกิดความรู้สึกความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางบวกแล้วก็ทางลบค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น อันนี้ห้องแรกนะคะจะมีทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ แล้วห้องถัดไปจะมีอีก หก ชิ้นค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องขยะแล้วก็เกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งมีแนวคิดยังไงหรอคะ
สำหรับแนวคิดนะคะของพี่ปีสามนะคะของเจ้าของผลงานนะคะก็มีแนวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะมนุษย์ก็ได้สร้างขยะขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และก็ส่งผลกระทบต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้างค่ะ ซึ่งทั้งสองผลงานนะคะก็จะมีแนวความคิดเดียวกันค่ะ
อ๋อผลงานชิ้นแรกนะคะองค์ประกอบก็คือมีทั้งขยะแล้วก็มีทั้งเศษซากสัตว์ที่ทับถมกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานชิ้นแรกค่ะ โดยมีการใช้ texture ที่มีการสาดสีแล้วก็การ ถมสีแล้วก็ปาดสีออก แล้วก็การใช้ทีแปรงสร้างความรู้สึกดุดันมากเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็งานชิ้นที่สองของพี่ปีสามนะคะ ก็ดูเหมือนมีการใช้ลูกเล่นของสี แล้วก็ความ realistic มาผสมกันทำให้ภาพเกิดความดุดันไม่แพ้กันเลยค่ะ ถึงแนวคิดทั้งสองจะมีความเหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบที่นำเสนอก็มีความแตกต่างกัน ก็เลยทำให้ลักษณะความรู้สึกก็สื่อออกมาแตกต่างกัน งานชิ้นถัดไปนะคะ เป็นงานของพี่ปีสามเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางบวกนะคะ เกี่ยวกับวัฏจักรสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ แนวคิดคืออะไรเหรอคะ
ใช่ครับอ่าภาพนี้มีชื่อว่าวัฏจักรครับอ่าเล่าถึงอ่าการเกิดแก่เจ็บตายของสัตว์ในธรรมชาติครับผมก็จะทำให้เกิดเป็นวัฏจักรธรรมชาติที่ไม่จบสิ้นครับผม
ดูสวยงามมากๆ แล้วก็ปราณีตมากๆเลยนะคะ อันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการผสมผสานของศิลปะไทยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจะมีการใช้พวกเอ่อของลายกนกแล้วก็เป็นพวกสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับต่างๆมาวาดเป็นรูปภาพ
โอ้โห มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลานานมากไหมคะ
ใช้เวลาค่อนข้างนานครับเกือบเกือบหนึ่งเดือนได้ครับเพราะว่าเอ่อลวดลายแต่ละอย่างเนี่ยของศิลปะไทยเนี่ยค่อนข้างวาดยากแล้วก็มีรายละเอียดสูงครับผม
สำหรับงานแนวคิดชิ้นนี้มีว่ายังไงเหรอคะ
สำหรับงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานของรุ่นพี่ปีสี่ครับมาในชื่อภาพความกลัวในวัฒนธรรมครับมาในแนวคิดความกลัวนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยจิตปรุงแต่งครับเพื่อหลีกหนีกับความจริงครับอาจจะกลัววัฒนธรรมกลัวสิ่งลี้ลับหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นความเชื่อที่ปลูกฝังกันมาผ่านวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับซึ่งผลงานชิ้นนี้เป็นเทคนิคสีอะคริลิกบนผ้าใบครับ
โหดูสีดูมีความน่ากลัวแล้วก็มืดมนมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการใช้ทีแปรงผสมปัดมีความเป็น realistic แล้วก็มีสัตว์ผสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับผลงานชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นผลงานของพี่ปีสามค่ะ เกี่ยวกับไฟป่าแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็ผลกระทบที่เป็นความคิดทางลบค่ะ โดยมีแนวคิดยังไงบ้างเหรอคะ
อันนี้เป็นชื่อภาพว่าแผดเผานะครับ เป็นของภาพของพี่ปีสามชื่อว่าวลัยลักษณ์ปิ่นทองครับ เขามีแนวคิดว่า มนุษย์ได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกินพอนะครับ ยังไม่พอดีไฟป่านะครับ ก็คือจะมีกระทบต่อสัตว์ป่าข้างล่างนี้ด้วยนะครับนำมาสู่แนวคิดอันนี้ครับ ชื่อภาพว่าเผชิญครับ สื่อถึงสัตว์ป่าที่ล้มตายด้วยไฟธรรมชาติที่เกิดจากมนุษย์ครับ
โอ้มีความสวยงามมากเลยค่ะ ชิ้นแรกดูมีความดุดันมากเลยค่ะ เพราะว่ามีการใช้คอนทราสต์ระหว่างสีดำแล้วก็สีแดงใช่ไหม
เขาจะมีความดุดันครับ ใช่ครับ
อ่ะสีแดงมันก็สื่อให้เห็นถึงความร้อนแรงเหมือนไฟป่าละอุใช่ไหมแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราร้อนกับงานชิ้นชิ้นนี้ไปด้วย
ใช่ครับ เหมือนเผชิญกับไฟป่าไว้จริงๆครับ
ใช่ ส่วนด้านล่างนี่ก็คือสัตว์ป่าที่ถูก
ที่
ไฟเผาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ถูกทับถมกันไปโอ้มีการใช้เทคนิคต่างๆสวยงามมาก
อันนี้ก็ ดูมืดมนครับ เพราะว่า
ดูมืดมนเลย
เป็นผลกระทบจากไฟธรรมชาติที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาครับ จากการใช้ทรัพยากรที่เกินพอ
ค่ะ มาที่ห้องถัดไปนะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางลบแล้วก็ทางบวกค่ะ ดู ผลงานชิ้นแรกนะคะ มีความสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะจะเป็นผลงานของพี่ปีสามค่ะ ชื่อว่าพี่เมธิตงามชวีค่ะ จะเป็นเรื่องราวของดอกไม้แล้วก็ธรรมชาติค่ะ ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์แล้วก็ความรักความอ่อนโยนที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สายสัมพันธ์แห่งชีวิตขึ้นมาค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างผีเสื้อกับดอกไม้ก็เหมือนความสัมพันธ์ของมนุษย์และก็ธรรมชาติที่มีความสวยงามค่ะ
งานชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอค่ะ
ดูเหมือนว่ามีการใช้เทคนิคผสมผสานหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสีคู่ตรงข้าม แล้วก็การ paint แบบ realistic แล้วก็การเอาตัวเองเข้ามาในภาพเพื่อสื่อสะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ต่อมานะคะจะเป็นภาพของชั้นปีที่สองนะคะ มีแนวคิดว่ายังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนเนศบุญล่มนะครับ ชั้นปีที่สองครับผม ภาพนี้เป็นผลงานของผมนะครับ ชื่อภาพว่าลอกคราบครับ มีแนวคิดมาจากการลอกคราบของพวกสัตว์งูแมลงอะไรพวกนี้ครับ คือการลอกคราบของพวกสัตว์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการวิวัฒนาการตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ ผมเลยมีแนวคิดที่ว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยสามารถลอกคราบได้บ้างเนี่ย การลอกคราบนั้นจะต้องเป็นการทำไปเพื่อวิวัฒนาการตนเองทางด้านร่างกายและจิตใจไปเพื่อสู่เป็นสิ่งที่ดีกว่าครับ
โอ้ดูมีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยแล้วก็ศิลปะสมัยใหม่นะคะ แล้วก็งานชิ้นนี้น่ะทำนานแค่ไหนหรอคะ
ด้วยความที่สเก็ตความคิดอยู่ดีๆมันก็มาเลยครับ ก็ใช้เวลาทำแค่สองวันครับ
โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับผลงานต่อไปนะคะ เป็นผลงานของพี่ปีสี่ค่ะ ชื่อว่าพี่บุญธิดาสุขหอมค่ะ ซึ่งแนวความคิดนะคะ พี่เขาก็ต้องการที่จะสื่อให้เห็นถึงการกระจัดกระจายของวงกลมและก็สีสันค่ะ ที่หล่อหลอมรวมกันให้เป็นความผลิบานค่ะ โดยใช้ผีเสื้อนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความอิสระ ความรักแล้วก็ความสนุกนะคะ ที่กำลังโบยบินอยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่กำลังผลิบานค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นกระดาษใช่ไหมคะ มีมีกระดาษแล้วก็มีการเพ้นผสมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มีการตัดกระดาษแล้วก็มีการพับกระดาษด้วยค่ะ
โอ้สวยงามมากเป็นศิลปะเป็นสื่อผสมที่เป็นอีกประเภทหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นงานของพี่ปีสามนะคะ มาพบกับศิลปะไทยบ้าง
งานชิ้นนี้นะคะเป็นงานของพี่ปีสามพี่ดารุณีสาวกลางค่ะ มีแนวคิดเกี่ยวกับว่าความงามของสัตว์ป่าหิมพานต์นะคะ มีความวิจิตรบรรจง แล้วก็พี่เขาอ่าจินตนาการให้มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ
ดูเหมือนว่าจะทำชิ้นนี้นานเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีการตัดเส้นที่วิจิตรจริงๆค่ะ มีทั้งช้างแล้วก็มีนาคใช่ไหมคะ แล้วก็มีกินรีโอ
ใช่ค่ะ
งานชิ้นถัดไปนะคะ ที่มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานที่มีสีสันที่หวานสดใส แล้วก็มีแนวคิดว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้พี่เขาจะสื่อถึงความงามของใต้ท้องทะเลค่ะ แล้วก็แฝงไปด้วยแบบอ่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็คือขยะที่มันกำลังจะทำลายความงามไปค่ะ แล้วก็พี่เขาถ่ายทอดมาในรูปแบบศิลปะไทยประเพณีค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานเกี่ยวกับสังคมแล้วก็ค่านิยมนะคะ จะมีทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ ห้องนี้ประกอบไปด้วย สี่ ชิ้นค่ะ มาที่ผลงานชิ้นแรกนะคะ มีกลิ่นอายของความเป็นล้านนาออกมาเลยค่ะ แล้วก็มีการผสมผสานศิลปะไทยด้วยนะคะ โดยผลงานชิ้นนี้มีแนวคิดว่ายังไงบ้างคะ
ครับผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของรุ่นพี่ปีสามนะครับจะมีชื่อภาพว่าความงามที่เปลี่ยนแปลงไปครับผมแนวคิดเนี่ยคือสื่อถึงความงามที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้หญิงครับในสมัยปัจจุบันครับโดยในภาพเนี่ยจะเป็นการใช้ตัวของลายไทยหรือว่าเป็นศิลปะของฝั่งล้านนาครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงค่านิยมความงามในปัจจุบันของสาวเหนือครับผม
มาที่ภาพถัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของพี่คนเดียวกันเลยใช่ไหมคะ มีแนวคิดว่ายังไงบ้าง สีสันสดมากๆเลย
ใช่ครับภาพนี้ก็จะเป็นแนวคิดเรื่องค่านิยมเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเป็นค่านิยมของโลกในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้อาหารพวกแฟชั่นแบรนด์เนมต่างๆครับผมของพวกนี้แทบจะเป็นปัจจัยสี่อย่างใหม่ครับที่ทำให้มนุษย์เราต้องพึ่งพามันนะครับเอ่อเทคนิคของภาพนี้จะเป็นการเน้นทีแปรงเป็นหลักครับโดยใช้สีอะคริลิก
ค่ะ เรามาถึงผลงานถัดไปนะคะ จะเป็นผลงานของพี่ปีสามเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นเฉพาะตัวเลย เพราะว่ามีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทย แล้วก็ศิลปะโมเดิร์นสมัยใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ผลงานนี้นะคะก็เป็นผลงานของพี่ยุวภาโชติรัตน์ค่ะ ซึ่งผลงานนี้นะคะก็มีแนวคิดว่าอาหารนะคะเป็นหนึ่งในสี่ปัจจัยค่ะ ที่ผู้คนนะคะต้องบริโภคนะคะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะทำให้ผู้คนต้องแข่งแย่งชิงบริโภคอาหารกันค่ะ
ค่ะ มาผลงานชิ้นถัดไปนะคะ เป็นของพี่ยุวภาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีแนวคิดยังไงบ้างเหรอคะ ดูดูโหดเหี้ยม แล้วก็ดูสีสันที่ดุดัน
ค่ะก็สำหรับแนวคิดนะคะ พี่เขานะคะก็ต้องการที่จะสื่อให้เห็นความโหดร้ายแล้วก็การทารุณสัตว์ของมนุษย์ค่ะ ที่กินดีอยู่ดีบนความทุกข์ของสัตว์ค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะสื่อให้เห็นถึงเสื้อผ้าการแต่งตัวของมนุษย์ค่ะ ที่ใช้หนังสัตว์มาทำเป็นชุดและเครื่องประดับค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสองชิ้นสุดท้ายสำหรับประเภทค่านิยมแล้วก็สังคมนะคะ จะเป็นของพี่ปีสามนะคะ มีแนวคิดว่ายังไงบ้างเหรอคะ
สำหรับงานของพี่วีสามชิ้นนี้นะคะ ของพี่สราวิชาดอนค่ะ ก็คือสื่อถึงการคุกคามทางเพศค่ะ โดยเป็นการคุกคามทางเพศของ แอล จี บี ที คิว ค่ะ ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ ภายในสังคมนี้นะคะ
สำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ มันคือการคุกคามของมนุษย์เรา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านการกระทำหรือทางด้านความคิด มันก็คือการคุกคามอย่างหนึ่ง มันก็สร้างความเจ็บปวดแล้วก็รอยแผลให้กับคนคนนั้นค่ะ โดยที่มีการใช้เทคนิคการสาดสี การเขียน figure ของมนุษย์ แล้วก็มือเหมือนลักษณะคล้ายๆกับจะคุกคาม มีการใช้สื่อผสมก็คือมีการใช้ถุงยางอนามัยที่ มีการแปะติดเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับภาพนี้ก็สื่อถึงการคุกคามทางเพศเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะสื่อผ่านสัญลักษณ์ของผ้าแล้วก็ของมือต่างๆที่ทำให้เกิดภาพค่ะ แล้วก็ความน่ากลัวของการถูกคุกคามทางเพศที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
มีการใช้สีที่มีความหม่นหมองแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ยังแสดงถึงความอ่อนโยนบริสุทธิ์ แต่ว่ามันก็ยังมีความแปดเปื้อนของเอ่อการคุกคามเหล่านี้อยู่ ค่ะสำหรับประเภทงานสุดท้ายนะคะ ก็คือความเชื่อจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองห้องนะคะสำหรับงานชิ้นแรกนะคะ มีแนวคิดว่ายังไงบ้างเหรอคะ
ชิ้นนี้นะคะก็เป็นผลงานของปีสองค่ะ ชื่อศิลปินคือชื่อพันนภัทรคีรีเดชนะคะสำหรับแนวความคิดนะคะ เจ้าตัวนะคะก็อยากจะสื่อให้เห็นว่ามนุษย์นะคะที่ทำบาปก็จะตกนรกกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานค่ะ ก็จะมีภาพสัตว์ต่างๆที่สื่อออกมาค่ะ
โอ้โหดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ก็เหมือนกับการที่เราลงมือทำสิ่งไหนทำชั่ว
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมคะ โดยสัตว์แต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีแทนสัญญาในเรื่องของความทะนง ความโลภ การลอบกัด เป็นต้นภาพต่อไปใช่ไหมคะ จะเป็นเซตงานเดียวกันของปีสอง โดยมีสีสันที่ฉูดฉาดแล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะ มีแนวคิดว่ายังไงบ้าง
ก็แนวคิดของผลงานนะคะ ก็จะสื่อถึงเกี่ยวกับคนที่มีอำนาจนะคะ แล้วก็ลุ่มหลงในอำนาจของตัวเองค่ะ จนอาจจะก่อความไม่ดีหรือว่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆค่ะ เมื่อตกนรกลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นตามที่ภาพเห็นค่ะ ตกนรกลงไปก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันค่ะ
สัตว์ค่ะเหมือนตกนรกมอดไหม้ด้วย อันนี้ก็
แล้วก็มีคีย์แปลงที่ดูเดือด แล้วก็สีสันที่จัดจ้านค่ะ
โอ้ดูเดือดมาก ใช่ ต่อไปนะคะจะเป็นภาพ
อ่าภาพนี้เป็นภาพของพี่สันติภาพเพ็งสวยครับพี่ปีสามอ่าชื่อภาพว่าความกลัวในวัฒนธรรมครับอ่าโดยแนวคิดของภาพนี้เนี่ยคือความกลัวของมนุษย์ครับซึ่งเป็นจิตปรุงแต่งความกลัวของมนุษย์ก็จะมีหลายอย่างนะครับเช่นความมืดความกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นซึ่งความกลัวเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะตกผลึกรุ่นต่อรุ่นมาเป็นแบบคล้ายคล้ายๆกับวัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับผมโดยในภาพนี้เนี่ยทางพี่เขาเองก็จะใช้เป็นตัวของนกแสกครับถ้าลองดูดีๆจะมีนกแสกอยู่ในภาพ
เป็นซ่อนๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่านกแสกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของลางร้ายครับเป็นความเชื่อของคนไทยโบราณครับผม
มีการประยุกต์ของศิลปะไทยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งพอใส่เอ่อตัวของลายกนกลายไทยแล้วก็ด้วยโทนสีแล้วเนี่ยภาพก็จะดูน่ากลัวขึ้น
น่ากลัวมากขึ้นใช่
ครับ
มีความมืดมนแล้วก็มีการซ้อนทับของ layer เหมือนกับว่ามีความลึกลับในมุม่ต่างๆ
ใช
เป็นมิติอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ต่อไปเราจะมาที่ห้องสุดท้ายของความเชื่อนะคะ อีกทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ ผลงานชิ้นแรกนะคะ เป็นของดิฉันค่ะ นางสาวกุศลสิริธนุการชั้นปีที่สองค่ะ โดยแนวคิดมีอยู่ว่าต้องการจะสื่อให้เห็นถึงมนุษย์เราสร้างความเป็นเดรัจฉานทางด้านความคิดขึ้นในตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะทำลายมันด้วย หนูเองก็อยากจะสื่อให้เห็นผ่านสัตว์ต่างๆ ที่โผล่ขึ้นมาจากตัวร่างกายมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นม้า ลิง งูเห่า หมาป่า แล้วก็เสือค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน การลอบกัด แล้วก็ เรื่องของความเย่อหยิ่งในอำนาจ แล้วก็ส่วนปืนอันนี้ก็จะหมายถึงการที่ต้องการที่จะทำลายลง อันนี้เทคนิคที่ใช้เป็นสีอะคริลิกค่ะ โดยต้องการสื่อผ่านรูปแบบของการคลี่คลายรูปทรงค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานเซตแรกของหนูนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นงานเซตที่สองของหนูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างสรรค์ศูนย์ค่ะ หมายถึงว่าเป็นผลงานคล้ายๆกับแนวคิดชิ้นที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเน้นมุ่งไปถึงเรื่องความทะเยอทะยานของกระทิงค่ะ ที่หมายถึงความเย่อหยิ่งความทะนงตัว แล้วก็การกดขี่ข่มเหงคนอื่น แต่ว่าเพิ่มของความเป็นมิติมากเพิ่มขึ้น โดยการปัด ทีแปลงให้มีความเป็น realistic แล้วก็ผสมกับ การคลี่คลายรูปทรงที่เป็นแบนๆค่ะ จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวค่ะ ชิ้นถัดไปนะคะ ของคุณทายิดาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทยิดาทรงศรีค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่สองค่ะ ชื่อภาพว่ามารผจญค่ะ เป็นเทคนิคสื่อผสมค่ะ ก็จะต้องการสื่อเห็นว่าเปรียบเสมือนพระแม่ธรณีเนี่ยเป็นตัวแทนของความดี แล้วก็มารผจญเนี่ยเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับสังคมในยุคปัจจุบันนะคะ ที่เข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ที่ว่าการทำความชั่วนั้น หรือว่าการเอารัดเอาเปรียบเนี่ยเราสามารถเห็นได้ทั่วไป แต่ว่าการทำความดีเนี่ยกลับน้อยลง ก็เปรียบเสมือนกับพวกมารผจญนะคะที่มีอยู่มากมาย แต่ว่าพระแม่ธรณีเนี่ยกลับมีอยู่แค่องค์เดียวค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานชิ้นที่สองค่ะ งานชิ้นที่สองนะคะ จะชื่อภาพว่าสันติค่ะ โดยหนูต้องการที่จะสื่อถึงการที่ถูกปิดกั้นสิทธิเสรีภาพค่ะ เราก็คงจะเคยได้ยินมาว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะมีประเด็นของว่าผู้หญิงเนี่ยจะถูกเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงค่ะ ก็คือหนูต้องการสื่อเห็นว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกกดขี่ข่มเหงหรือว่าถูกปิดกั้นสิทธิเสรีภาพ แต่เขาก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวาสุเทพชุตกูล นิสิตครุศาสตร์ชั้นปีที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพชื่อว่าความเชื่อและความศรัทธานะครับ ที่มีความเชื่อความศรัทธาระหว่างบุคคลกับบรรพบุรุษนะครับ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่ตั้งไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงในคุณงามความดีที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้นะครับ แล้วก็จะมีสื่อถึงสัจธรรมชีวิตที่ว่าความไม่จีรังยั่งยืนนะครับ ก็คือเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า เมื่อวันหนึ่งก็มีความเสื่อมสลายผุพังลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพอันนี้ครับ เป็นชื่อว่าการเวลาครับ การเวลาก็คือเมื่อการเวลาผ่านไปสิ่งใดก็ไม่มีจีรังยั่งยืนอยู่เช่นเดียวกันครับ ก็คือจะผุพังเสื่อมสลายลงไป อย่างกองหินที่ข้างล่างก็คือจากเจดีย์ที่อยู่ข้างบนก็คือร่วงลงไปเป็นกองหินธรรมดาไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนอยู่ได้ครับ
มาพบกับงานชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นของพี่ปีสี่ค่ะ เรื่องความเชื่อ
ภาพนี้มีชื่อภาพว่าแสงสว่างนะครับ เป็นงานของรุ่นพี่ชั้นปีที่ สี่ โดยจะมีการใช้เทคนิคก็คือการสเปรย์สีขาวแล้วก็สีโทนสว่างลงใน background สีดำนะครับก็จะเห็นว่าเป็นฟอร์มของพระพุทธรูปนะครับ ก็คือต้องการจะสื่อถึงว่าแสงสว่างเนี่ยเป็นเหมือนด้านที่ถูกต้องครับ เป็นด้านสว่างที่ช่วยชี้ นำจิตใจมนุษย์ให้ไปสู่การทำสิ่งที่ถูกต้องครับผม
ค่ะก็จบไปกับนิทรรศการของเราแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มารับชมนิทรรศการของพวกเราครุศิลป์จุฬาค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาในทุกๆวันค่ะ
ซึ่งผลงานทั้งหมดนะคะ ก็จะมีจัดแสดง สี่สิบ กว่าชิ้นค่ะ ก็จะมีประเภท สอง มิติ แล้วก็ สาม มิติ แล้วก็อีกมากๆมายให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาชมงานศิลปะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวครุศิลป์ที่ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ เย้